ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony ในอีเวนต์ช่องว่างระหว่างวัยนะคะ วันปิกนิก แล้ววันนี้ก็เข้าสู่ วันที่ 4 แล้วนะคะทุกคน เราผ่านขั้น 4 ไปเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ขั้นที่ 5 แล้วนะคะ ขั้นที่ 4 เราก็ได้รับรางวัลเป็นร้านค้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จหรือยังไงไปดูซิ เราไปดูก่อนว่าร้านค้าเราสร้างเสร็จหรือยัง เฮ้ยใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน อีก1นาทีนะคะ อีก1นาทีกว่าๆ เราจะมาได้เห็น เดี๋ยวเราจะได้เห็นร้านค้ากัน หารับเพชรก่อน น้องอุตส่าห์ไปหาเพชรมาให้เรานะคะ รับเพชรเสร็จแล้วก็ ไม่ให้เบอรี่เทเชอร์ของเราได้พักนะคะ เราจะส่งไปหาเพชรอย่างต่อเนื่องไปเลย แล้วก็ อีก ตัวหนึ่งกำลังหาเพชรอยู่เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาให้ดูก่อนว่า PinkiePie นะคะ ก็ได้เปลี่ยนชุดแล้วเพราะว่าผ่านเลเวล 33 ไปแล้วนะคะ ส่วนหัวและส่วนตัวของเรานั่นเอง ตอนนี้เราก็อัพพลังนะคะ อุปกรณ์ฮีโร่ของเรามาถึงนี่แล้วนะคะ ส่วนหัว 36 ส่วนตัว 35 เพิ่งผ่านขั้นที่ 4 มาสดๆร้อนๆเลยก็อัพมาประมาณ 3 ขั้นแล้วนะคะ แล้วก็มีพลังรวมอยู่ที่ 269 พลังที่แนะนำอยู่ 494 นะคะ เกือบ 500 เลย ก็ ต้องสะสมพลังไปอีก 200 กว่าๆเลยนะคะ เพื่อที่จะมาจัดการบอสขั้นที่ 5 นั่นเอง แล้วเราก็มีความคิดว่าเราอยากได้น้องตัวนี้นะคะ น้องมูนสโตนนะคะ น้องสีสดใสมาก เป็นสีฟ้าอ่อน แล้วก็มีแผงคอสี ฟ้าเขียวส้มชมพูนะคะ แล้วยังได้รั้วสีรุ้งอีก 20 อันด้วยในราคา 300 บาทนะคะ เราก็ได้เพชรเพิ่มอีก 30 เม็ด ซึ่งเราอยากได้เซตนี้มาก แต่ เราหวังว่าวันนี้น่ะ จะมีตัวคูณ 7 ผู้ช่วยคูณ 7 มาขายใช่ไหม ก็ไม่มา ไม่มาขายเลย แต่กลายเป็นมีอวตารหายากมาขายแทนนะคะ เป็นรูปของโยนา มี background เป็นสายรุ้งข้างหลังด้วยนะคะ ได้เพชร 30 เม็ด แล้วก็ได้กรอบหายากเป็นกรอบรูปหัวใจนะคะ เราลองเอามาใส่ดูกรอบก็น่ารักดีนะ ทุกคนดูสิมันน่ารักแบบว่าเป็น น่ารักแบบน่ารักอะ่ะ แล้วมันไม่รกเท่าไหร่ มันไม่รกเหมือนอันเนี้ย เหมือนกรอบปัจจุบันใช่ไหม อ้าว นี่อันนี้ เห็นไหมมันเป็นแบบเป็นน่ารักแบบโล่งๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีกรอบนี้เป็นกรอบรูป ล้อเหมือง ล้อที่สำหรับเล่นเหมือง นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหัวใจ ก็น่าสนใจอยู่ แต่ว่า เราก็อยากเติมซื้อผู้ช่วยอะนะ เราอยากได้ บ้านนั่นเอง เสร็จแล้วร้านค้านี่ไง ร้านค้า ร้านขนมหวานนะคะ ผลิตคัพเค้กแสนหวาน คูลดาวน์2ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ได้เหรียญมา500 แล้วก็ได้ XP 20 แต้มนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นาน 2 ชั่วโมงกว่าๆก็ได้คัพเค้กแล้ว ดูฟุ้งฟิ้งมาก ร้านค้าของเรานะคะ ขั้น 5 รางวัลจะเป็นน้อง อะไร เป็นบลูเบลนะคะ เป็นโพนี่เจน1ตัวสีม่วง น่าจะเป็นเอิร์ธโพนี่ธรรมดานะคะ ก็อยากรู้ว่าบ้านน้องจะเป็นยังไง เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เติมซื้อผู้ช่วยดีไหม จะบวกพลังเพิ่มอีก 30 หน่วยเลยนะ เติมดีไหม ในดูขั้นต่อไปซิ น่าเติมกว่าไหม ขั้นต่อไป เอ๊ะ ตัวนี้ก็น่าสนนะเนี่ย น้องคือบับเบิ้ลเหรอ ใช่บับเบิ้ลไหม ไม่แน่ใจ นะคะ แล้วตอนนี้ก็ ใน อีเวนต์มินิเกมท้องฟ้านะคะ เราอยู่อันดับที่ 48 ก็ตกมาไกลอยู่เพราะว่าวันนี้ตื่นสายก็เลย กดเกมไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ แต่ก็ยังติด top 100อยู่นะคะ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ แอปเปิล PinkiePie แหละ มาลงได้แอปเปิลของเรา ส่วนอันดับ community นะคะ นั่นแหละตามคาดนะคะ ตัวคูณ7ยังไม่มาขายวันนี้อีก เราก็เลยยังอยู่ อันดับเท่าๆเดิมเลยนะคะ ไม่เกิน 120 นะคะ อยู่เท่านี้แหละ 100 ถึง 120 ไม่ไปไหนเลยนะคะ 20 อันดับ ไม่ขึ้น top 100สักที เราน่าจะอดได้เธอแล้วเลยฮะ ท็อป นะ เดี๋ยวเราจะมาไต่แรงตอนอัดคลิปเสร็จนะคะ งั้นคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนชุดให้ PinkiePie แล้วก็ปิดคลิปกันเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะคะ หวังว่าพรุ่งนี้ตัวผู้ช่วยคูณ7จะมาขายบ้างนะ อยากให้มาจริงๆ นี่ PinkiePie นะคะ ชุด PinkiePie มีผู้ด้วยนะคะ ที่ขาหน้า2ขา น่ารักสดใสมาก เอาไปไหนแล้วน้อง เอ๊ะ นี่ PinkiePie นะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย